นี่เขาตัดยัง
เขากำลัง เพิ่งเห็น
เอาแล้วที่
ว่าไม่เห็นแล้วมั้ง ถ่ายอยู่แต่มันน่าจะไม่เห็น ระยงระยางเต็ม ถ้าบอกได้ท่าก็หู้เรื่องแล้ว
3ตัวค่ะ
เลี้ยงไว้นานยังพี่
เลี้ยงไว้นานแล้วค่ะ
อ่าชื่ออะไรมั่งพี่สามตัว พอจำได้ไหม
จำชื่อหมาไม่ได้
อ๋อแต่เลี้ยงไว้นานแล้วสามตัวแล้วมันเหตุการณ์มันเป็นยังไงพี่ถึงได้มาเจอหมาตัวเอง
ค่ะ อ๋อพอดีเมื่อเช้านี้มีพี่เขาทักมาบอกว่าหมาโดนยาเบื่อตายแต่พอดีออกมาดูแล้วมันไม่ใช่ว่าโดนยาเบื่อ
อ่าฮะ
เพราะว่าเราก็จะมาดูหมาแล้วจะมาเก็บหมาเนาะ
ครับ
เราก็มาไอ้สายมันพันกันอยู่มันพันตัวหมาอยู่แล้วไฟมันก็ยังช็อตอยู่เราเดินเข้าไปตรงเนี้ยมันก็ยังช็อตเราอยู่
อ๋อ แป๊บแป๊บ
มันก็มีไอ้นี่เรามั่ง
อ๋อ แล้วคือพันทั้งสามตัวเลยหรือว่ายังไงพี่
ค่ะ
ก็เลยเสียชีวิตในนั่นเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค
เลย
พี่ชื่ออะไรนาย
สุวรรณา ตายมึงตายฉันตาย
ที่มันห้อยๆอ่ะ เอาตอน
ตัดออกเลยพี่
นั้นเห็นใครพันแล้วไปม้วนไว้ตรงนู้นม้วนเบลอเลย
ตัดออกไม่หมดละ
เออดี
มันไม่อยากสนใจ หมดเลย จากชาวบ้าน
ว่า
ว่าก็เห็นหมาตาย ก็เลยก็รู้ว่า โดนวางยา ทีนี้มาดูแล้วมัน โดนไฟช็อต เพราะสายไฟมันหล่นลงมา ได้เขารับแจ้งไป เลยแจ้งไฟฟ้าให้มาตรวจสอบ กระดังที่เห็นนะครับ มันจะหลุดไหมล่ะ กลัวดึงมาแล้วมันหลุด